เออสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RiseN Zephyr ครับเออวันนี้ก็เป็นสุขสันต์วันคริสต์มาสนะ <laughs> ถ้าเสียงผมแปลกๆไปคือตอนนี้ผมไม่สบาย คือมันเป็นอาการเหมือนเหมือนโควิดเลยอะแต่ผมตรวจยังไงผมก็ไม่ขึ้นสองขีด แต่อาการมันชัดเลย ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงตลอดวันหยุดนี้นะเออแล้วผมก็ไปเล่นนอกรอบมาครับ จริงๆก็ไม่ใช่นอกรอบแหละ <laughs> เหมือนเคยๆแหละ จริงๆผมอัดไปเยอะมากเลย แต่ว่าผม ผมพลาดฮะผมผมเผลอกดลบคลิปที่ผมอัดไป จะมาอัปเดตแล้วกันฮะ คือถ้าท่านผู้ชมสังเกตครับ เราเออเรามี duplicant ที่เสียสละ <laughs> ไปเยอะไปเยอะมาก <laughs> คือแบบ <laughs> คือคือเขา เขาเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ คือเรื่องของเรื่องมันเกิดจากที่เอ่อลินเซ่เขาเป็น impostor แบบชัดเจนเลยนะ คือพอมีคนเกินเนี่ยเขา เขาก็เลยไม่ทำอาหาร มันเลยทำให้แบบมี duplicant หลายๆตัวตุยไป นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกแช่แข็งครับ แล้วผมก็เลยต้องส่ง มิม่าเนี่ยน้องมิม่าเนี่ยมามาแก้สถานการณ์เนาะ ซึ่งน้องก็สามารถแก้ได้ในระดับหนึ่งนะ ก็ก็เลยตอนนี้เราก็เลยมีมิม่าครับ แล้วก็ <laughs> อีกอีกคนหนึ่งเนี่ย <laughs> ไปไหนแล้วนะ <laughs> ยังไม่ตุยใช่ไหม <laughs> เออ อยู่แถวนี้แหละ ก็มาเริ่มฮะ ตอนนี้เราก็มีเนี่ยฮะ อาหารเราก็มี เจ็ดพันสองร้อย แล้วเนาะ แล้วก็นี่ครับ อีกคนหนึ่งก็คือเป็น เป็นเนลส์นะ คือผม ผมต้องเอา duplicant มาแบบมาถมอ่ะ เหมือนการสร้างกำแพงเมืองที่มันใหญ่ๆอ่ะนะ เออ ไอ้กำแพงที่มันยาวๆใหญ่ๆ อยู่ที่ประเทศนั้นน่ะ ใช่ <laughs> ก็ตอนนี้มิม่าเครียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วมิม่าก็ ก็เออ ออกมาแล้วน้ำมันก็ไหลลงไปใน ในเนี้ย ใช่ <laughs> ไหลลงไปในน้ำดี คือแล้วก็ผมก็ได้ทำการสร้างไอตัวแท้งเนี่ยครับ เสร็จทุกแท้งแล้วนะ แต่ว่ายังต่อท่อไม่เสร็จ แล้วก็สูบ สูบไอตัวก๊าซคลอรีนเนี่ยกลับเข้าไปได้ละ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมเนาะ ก็จะทำให้สังเกตนะว่าตัวแก๊สคลอรีนเราเนี่ย เมื่อก่อนมันอยู่ประมาณระดับนี้นะ ตอนนี้มัน มัน มันลดลงไปละ เนี่ย ลด ลดลงไปจนถึงประมาณนี้ละ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกู้สถานการณ์กลับมาได้แล้วนะ เออ แล้วก็เขาบอกว่า เกิดแทร็ปเกิดขึ้น ในเปอร์เซฟซอนอย่างนั้นเหรอ ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ ติดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะ เออ ใครที่ติดแท็บอยู่อย่างนั้นนะ มีไหม เออ <laughs> ไม่เห็นมีเลย กดอีกทีได้ไหม อ๋อ คือเขาบอกว่า อ้าว หาย หายแท็บแล้วนี่หว่า <laughs> อะไรอ่ะ งงเลย คือเหมือนกับว่าตัวตัว duplicant เขาอ่ะไปติดอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเขาไม่สามารถกลับมาได้ แล้วก็อัปเดตฮะ ตรงเนี้ยอุณหภูมิเนี่ยไม่สามารถทำออกซิเจนได้อีกต่อไป เพราะว่ามันร้อน มันร้อนมากเลยนะร้อนจนทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เออ ไม่ไหวแล้ว ก็อย่างว่าแหละฮะ คือต้องมากู้สถานการณ์ตรงเนี้ยให้ได้จริงๆ คือเราก็สร้างไอ้นี้ได้แล้วล่ะ แต่ว่าติดประเด็นตรงที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเสียหายเนื่องจากความหนาวเย็นมากๆ ก็เนี่ยครับจะเป็นลายลายท่อเนี่ยนะ เนี่ยก็คือผมก็สูดเอาคาร์บอนกับคลอรีนนี่แหละมาผสมผสมกันคือคาร์บอนเราก็ปล่อยทิ้งตรงเนี้ยแล้วก็เอาคลอรีนเนี่ยเห็นไหมใส่ตัว gas filter เนี่ยนะ แล้วก็มาเก็บไว้นี้ เนี่ยมันก็จะแบบลดปริมาตรคือลดความสูงมันลงไปเรื่อยๆเนาะ เออมีคน scat อีกแล้ว ใคร scat แล้วมารีหนูมาสมาทำไมตรงนี้ อ๋อ คนที่ trap คือมารีนั่นเองครับ คือเขามามาติดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตัวเอ่อ automation เรามันดันปิด <laughs> ที่เขาลงมานี่เองฮะ เออก็นี่อะไรกันเพื่อเพื่อช่วยเหลือเขานะ โอเคแล้วก็ <laughs> กลับมาเปลี่ยน เอ้ย ไม่ดิ ต้องเป็นห้าสิบห้าเนาะ เอ้ยหกสิบองศาเนาะ ผมว่าสูงกว่าหกสิบส่งส่ง green ครับ เอ้ย ไม่สิ ต้องเป็นต่ำกว่าหกสิบส่ง green แล้วก็จะได้ปิดประตู เนี่ย เห็นไหม <laughs> ตัวเดียวอุณหภูมิน้ำเย็นไม่ช่วยอะไรนะ มันก็ช่วยแหละ แต่ว่าเรา <laughs> เราไม่สามารถส่งมันมาได้ ตรงนี้ก็ก็พูดได้อย่างเดียวครับว่าว่าเป็นระเบิดเวลา อ่า นี่คือเขาก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ได้แต่ทำใจครับตอนนี้ แล้วก็เออตอนนี้ดูเหมือนกับว่าตัวลายตัวนี้ผมจะสูดก็ยังสูดคลอรีนได้อยู่เนาะเพราะว่าเราหมุนเวียนคาร์บอนน่ะ เออ พอคาร์บอนมันขึ้นมาข้างบน ไอ้คลอรีนก็ลงมาข้างล่างอ่ะ แล้วเราก็สูดมันไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยพอมีม่าเขาว่างมากขึ้นใช่ไหม เขาสามารถช่วยสร้างนู่นสร้างนี่ได้ด้วยนะ หมายถึงแบบเอาของไปใส่นู่นใส่เนี่ยได้ได้ได้ดีมากเลยแหละ ทำให้แบบที่เนี่ยอยู่ได้ ผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะโยกคนจากเปอร์เซปซอนมามาช่วยด้วยเนาะ ที่นี่ผมคงไม่ขุดอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ มันมันตันแล้ว งั้นผมคงจะส่ง เออส่ง <laughs> ส่ง ส่งใครล่ะนะ ส่งเอลลี่แล้วกันเนาะ ย้ายเขามา เออ ย้ายเขาไม่ย้ายเขาไปทำวิจัยที่นู่นอ่ะ เออ แต่ว่ารอแบตเต็มก่อนนะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่จริงๆผมอยากจะให้เขา run เอาน้ำมันมาให้ผมได้เยอะๆก่อน มันก็เยอะแล้วแหละ แต่ว่าท่อมัน <laughs> ท่อมันเจ๊ง ผมมาเปลี่ยนเป็นท่อชนิดทน ก็เรียกว่าอะไร ทน <laughs> คือเป็นทน ทนการเหมือนกับว่าทนความเสียหายเนาะ เออ จะเรียกว่าเป็นนั่นแหละ เออ ทนความเย็นน่ะ ทน ทนอุณหภูมิอ่ะ เรียกไม่ถูกเนาะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่พังง่ายครับ แล้วก็จริงๆอ่ะคนที่จะต้องซ่อม และคนที่ต้องทำต้องเป็นเนลนะ แต่ว่า <laughs> เนี่ยฮะไม่พ้นมิมาบอกเลย <laughs> มิมานี่สุดอ่ะ ดูดิ อุณหภูมิตรงนี้เนี่ยก็ก็ดีขึ้นเนาะหลังจากที่ผมสร้างตัว isolate tile ครอบไป คือตอนแรกครับมันมันร้อนมาอย่างนี้เลยนะ ร้อนมารอบๆนี้เลย ผมก็เลยตัดสินใจสร้าง isolate tile ที่แบบกันไว้อะไม่งั้นมันจะร้อนมากเลย ผมเดาว่าอีกหน่อยเนี่ยไอไอเจ้าหมอเนี่ยมันจะสร้างความเดือดร้อนให้เรานะ ผมก็เลยเออปิดมันไปซะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆก็จะเอา Wither Wart มาตั้งไว้ตรงนี้ให้มันแบบเย็นลงไปอีก เออผมจะเอาเป็น iron มาแล้วกันนะหมายถึง iron นะนะ iron <laughs> คือคือผมติดอ่านคำว่า iron นะ iron นะ iron ใครจะอ่าน ion ก็ก็แล้วแต่นะ ผมก็จะเรียกประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มันไอแล้วก็ร่อน iron เออโอเค เอาปิ้นไอ้นี่มานั่นแหละ เอามาใช้ที่นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นเอาไว้สำหรับทำท่อที่ทนการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแบบเยอะๆ อืมทำไมถึงมี brine ตรงนี้มาม็อบแล้วกันเนาะน่าจะละลายจากตรงนี้แน่เลย อุณหภูมิแบบมันเปลี่ยนไปเนาะอ่าตรงนี้มี geyser แปลกๆอยู่ ผมเดาว่าจะเป็นไอ้นี่ครับเนี่ยเนี่ยผมเดาว่าเป็นไอ้ตัวไฮโดรเจน geyser แน่นอน เพราะว่าเขามีไฮโดรเจนตรงนี้เนาะจริงๆไม่ใช่ มันเป็นไฮโดรเจนที่อยู่ข้างล่างอะ <laughs> เออเอางี้ดีกว่า ผมยังไม่ส่ง เอลลี่มาเนาะเพราะว่าเพราะว่าเอลลี่มาเขาก็จะมาทำแต่การวิจัยเนาะซึ่งเรายังไม่จำเป็นเรายังไม่ต้องการอ่ะ ผมจะส่งคนที่ supply เรามาได้แล้วกัน ผมจะส่งไม่มารีก็สติงกี้มา เอ๊ะผมส่งเป็นสติงกี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เขาใช้แต้มไอ้นี่น้อยมากเลยอะแบบหมายถึงแต้มที่เขามีอะเขาใช้น้อย ถ้าไปอยู่ที่นู่นเขาก็จะได้แบบค่า morale เขาจะได้ไม่ลดเนาะ ส่งไปเลย อ่า เยี่ยมมาก นี่ฮะ มาปุ๊บเขาก็ <laughs> ซ่อมแซม แล้วก็มาไอ้นี่เลย คือซ่อมไปก็เท่านั้นน่ะ มันก็จะพังปะนะ คืออยากให้ supply แล้วก็เช็ดถูกวาดถูไปเลย เอ่อ สติงกี้ <laughs> มา scalding ตรงนี้ซะอย่างนั้น อ๋อ เพราะว่าเขามาใช้ของตรงนี้นี่เอง อืม ไหนๆเราก็มีคน supply คนอะไรแล้วเนาะ ผมจะเปลี่ยนให้เนลเป็น digging กับ building เนาะ เพื่อให้ทำหน้าที่ได้ถูกต้องครับอ๋อผมก็คิดอยู่นะว่าผมลืมสร้างอะไร ผมผมลืมสร้าง fire pole ให้ตรงนี้นี่เอง เออ ก็ว่าแบบเขาไต่ลงมาดุกดิกดุกดิกดุกดิกช้ามากเลย ก็สร้างไว้ให้แล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งใช้ฝั่งนี้ก็ได้ หรือหรือว่าต้องใช้ อ่ะทำทำไปสักหน่อยแล้วกันนี่นะ เออ ไหนๆก็ทำทำมาถึงถึง <laughs> ถึงนี่เลยแล้วกัน อ่า ตรงนี้ด้วยนะ เออโอเค และทำไมมีบันไดตรงนี้ด้วย โอ้ก็ควรทำตรงนี้ไปด้วยเลย นี่ <laughs> จะว่างมาทำหรือเปล่าเถอะ ตอนนี้เนลเขาเริ่มมาทำฟาร์มตรงนี้แล้วเนาะ หมายถึงหมายถึงสร้างที่ปลูกพืชเนี่ยตรงนี้แล้วก็ดีนะ จะได้ทำ เอ่อ จะได้ปลูกเพิ่ม แต่ดูเหมือนว่าอุณหภูมิจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ได้อยู่นะ ก็ก็ปนปนกันไป อย่างน้อยก็มีพื้นที่ปลูกพืชเพิ่มขึ้นครับ เออ จะได้ไม่แห้งแล้งนะตรงนี้ทำไมไม่ให้พังอ๋อ พังยังไม่เสร็จหรือเปล่า ตอนนี้มิม่าเขาเม้งแตกแล้วอ่ะ น่าสงสารมากเลย ความเครียดเขาสูงเนาะ เพราะว่าความสามารถเขาสูงมากเลยไง แล้วแบบ เออ สถานที่นี้มันไม่เหมาะกับฉัน เราก็เลยเครียดนะ <laughs> แล้วก็ลงไปเป็น น้ำแข็งข้างล่างนะ เออ พอผมปรับให้เนลมาเป็นสร้างกับขุดเนี่ย เขาก็เริ่มสร้างตามมาเนาะ เพราะว่าเรามีสติงกี้คอย supply คอยอะไรให้ เออทำไมถึงฉี่แตกอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เพราะว่าน้ำไม่มาจ่ายแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าไอ้ปั๊มนี้มันไม่ทำงาน เออหกนี่ อ๋อ นี่มันเป็นเจ็ดนี่เอง ผมก็ต้องตั้งเป็นหกเพื่อให้เขา supply ได้ถูกต้อง <laughs> เนี่ยคนน้อยก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละแบบวุ่นวายฮะอะไรแบบฉี่แตก โอ้ยอ้วกแตก <laughs> ฟังแล้วน่าสงสารเนาะ คือแบบต้องต้องอดทนอ่ะ สักประมาณ cycle ที่พันน่ะ เชื่อผมดิ <laughs> ถึงจะดีอะถึงจะกู้ได้ ผมผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะว่าไอ้ Oxygen Not Included เป็นเกมที่ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมาและที่ผมเคยเจอด้วยอ่ะ <laughs> น่าสงสาร นอนกับสิ่งที่เคยเป็นเป้ยมาก่อน เออนะเอาเข้าไป <laughs> คือต้องเตือนท่านผู้ชมไว้นะฮะว่าอย่าอย่าได้หาทำแบบผมนะ <laughs> สงสาร duplicant ใครไม่ไหวแนะนำให้ให้สร้างใหม่นะ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราจะไปแนะนำท่านผู้ชมแบบนั้นได้ยังไง เราจะต้องมีความมุ่งมั่นสิใช่ไหมเออ เราต้องแบบสู้ดิแบบไม่ย่อท้อมันต้อง <laughs> มันต้องเอาให้ได้ มันต้องกู้ให้ได้ เออนะนะเออนะอ่ะฉี่ใส่บ่อน้ำดีอีกเอาเข้าไป ผมว่าคงต้องปรับไอ้นี่เป็นเจ็ดแหละเนาะคือมันต้องใช้อ่ะ ผมมาใช้แบบมือปรับเองไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยสลับกับไอ้ตัวตัวเนี้ยจริงๆอันนี้ก็ต้องใช้เนาะผมก็ปรับเป็นเจ็ดเท่ากันแล้วกัน ให้เขาแบบว่างๆก็มาทำก่อน เออเอลลี่ค้นคว้าสิ่งก่อสร้างใหม่เสร็จแล้วนะ เออเป็น small structure structure frame large structure frame คือผมให้เขาค้นคว้าสิ่งที่มันเหลืออยู่เนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราค้างๆคาๆไว้เนาะที่มันแบบเราไม่สามารถไปหาไอยูเรเนียมมาใช้ได้อะผมก็เลยให้เขาทำไปเรื่อยๆไปไปก่อนก็ต่อไปถ้าผมจะดูก็เอ้ยถ้าผมจะทำอ่ะก็ทำอันนี้แล้วกันเนี่ยไอ artificial friend ก็คือน้องตัวนี้จะเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ที่มีขายตามคอนโดอ่ะที่เขาจะหลอกขายเราอ่ะเออตัวเราสองหมื่น <laughs> ที่น้องจะดูดฝุ่นที่พื้นไปเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหุ่นที่เอาไว้ขุดครับขุดดินแบบจ่ายไฟไปน้องก็จะขุดไปตามที่น้องเขากำหนดเองนะเราไม่ได้กำหนด แล้วก็เราจะได้เป็น rover module ฮะอืมอันนี้จะสามารถปล่อย rover bot ได้ ว้าว เยี่ยมอย่างเลยนะอ่าส่วนนี้จะเป็น payload opener เหรอผมไม่เคยสร้างจรวดได้เลยนะ เล่นไม่ถึงอะ่ะ <laughs> แบบท้อไปก่อน <laughs> ครั้งนี้แหละเออผมจะเล่นให้ดูโอ้โหคอยคอยดูดิหลังจากที่สร้างไอ้นี่ไอ้นี่เสร็จอะนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนฉี่แตกละ ผมปรับให้เอ่อเนลเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะเขาจะได้ไป supply ด้วย คือผมไม่แน่ใจนะว่าไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องเป็น operate หรือเปล่าใช่ไหม operate อะแบบมาใช้อะคือผมเข้าใจว่ามันเป็นการ supply นะ แต่ถ้าการใช้เครื่องจักรเนี่ยก็คือการ operate หรือว่าอะไร ไม่รู้เนาะถ้าใครรู้นี่บอกผมได้นะ คอมเมนต์บอกผมเลย บางทีผมอาจจะแบบเออเออมึนงงอยู่เออถ้าจะเอามาเนี่ยคงไม่เอานิสเบตนะ เพราะว่านิสเบตอาบน้ำช้าครับ ส่วนมีฟเนี่ยมีฟเขาเป็น ภูมิแพ้ ถ้าจะเอามาตัวนี้ผมผมเลือกเป็น Pipsqueak ครับ เขาจะเป็นอาหาร <laughs> ของเราในอนาคตอย่างแน่นอน เนี่ยตอนนี้ Pipsqueak ก็โตเป็นปิ๊บเยอะแล้ว แล้วก็ถ้าฉุกเฉินเนี่ยผมก็จะใช้การแบบว่าย่องไปข้างหลังนะ แล้วก็ชวะออกมาเป็นอาหาร ตอนนี้ไอ้ท่อท่อทนอุณหภูมิของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ก็จะทำให้เจ้าตัวไอ้เครื่อง carbon skimmer ของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างทนทานมากขึ้น แล้วก็จะได้สูบคาร์บอนไป แล้วก็จะได้ <laughs> เราก็จะได้สูบคลอรีนต่อ อืม แผนต่อไปผมว่าผมคงจะต้องรับ lubricant เข้ามาช่วยจริงๆแล้วล่ะ ไม่งั้นก็คนเราจะขาดเนาะ จะไปดึงจากเปอร์เซฟซอนผมว่าไม่น่าได้ละเพราะเปอร์เซฟซอนเนี่ยเขาตอนนี้เขาผลิตอาหารไว้กินอย่างเดียวเลย แล้วก็ผลิตพลังงาน แล้วก็ผลิตน้ำไปเรื่อยๆ ไปก่อนกับน้ำมันด้วยทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งสูบไปทีเดียวเลย สูบไปที่ทุนเดียนทีเดียวเลย ตอนนี้ก็แบบจนกว่าเขาจะแบบ scorching นะ หรือว่า molten ไปเลย <laughs> เอาให้อยู่ไม่ได้อะตรงนี้เขาพังไอ้ไอ้นี่ทิ้งแล้วเนาะ compost ไอ้ compost เนี่ยงั้นผมก็ใส่วาล์วลงไปนะ <laughs> ต้องเป็นแก๊สวาล์วสินี่เรียบร้อยเขาหาเจ๊กลับมาใส่ได้เหรอ ใช่ไหมแบบเศษเหลือนิดๆเหรอ ก็เลยแบบใส่ได้ โอ้ดีดีดี ดีดีหรือเปล่า ดีดีดีอะดีแหละอืมไอ้นี่มันละลายลงมาเรื่อยๆแล้วอะ bean อะคือ bean มันละลายมาเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่ามาจากไหน ตอนนี้เรามีเอ่อกาเตลิน่านะฮะเขาเป็นสุดยอดนักสร้างเลยนะ ผมว่าเนี่ยคนนี้เหมาะมากครับไอตัว snazzy suit เนี่ยหมายถึง snazzy suit เนี่ยเรามีเยอะแล้วล่ะ ผมจะเอาเป็นกาตาลีน่ามาแล้วกันนะ มาช่วยงานที่นี่นะ ช่วยในการสร้างก็ปรับเออกาตาลีน่าเป็นเป็นบิวเนาะแล้วก็เป็นเนี่ยปรับแค่บิวเฉยๆเออตอนนี้เราก็มีคนมาช่วยเยอะขึ้นแล้วนะ ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะเห็นไหมแล้วมันทำไมอ่ะยังเป็น damage อยู่เหรออ๋อมันอีกนิดนึงนี่นะมันยังทำไม่เสร็จนี่นะตรงเนี้ยเออนี่ไง <laughs> มาปุ๊บเฮ้ยเนี่ยพูดถึงก็มาทำเลย สุดยอดมากกาตาลีน่าเออ นั่นแหละ จะได้ส่งมาสักทีและไอเนี่ยเมื่อไหร่อ่ะอ๋อตรงนี้โดนโดน cold damage ด้วยฮะ งั้นต้องต้องทำไปจนสุดเลยเหรอ อืม อ่ะ อันนี้อ่ะ อืม <laughs> เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมาเปิดเอออันนี้เรื่องจริงนะ คือผมมองการไกลมากๆเลย แบบแบบไกลเกินไกลไกล <laughs> คือจริงๆผมไม่ได้มองไกลขนาดนั้นครับ ผมอะผมผมไอ้นี่นะผู้ชม คือผมไม่ไม่คิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้ไง เออทำไมผมผมจ่ายไม่เท่ากันวะใช่ไหมอ๋ออ๋อถ้าเป็นไอ้ทายที่เป็นไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นอันเนี้ยที่เป็นทายที่ปลูกพืชอะผมจะเอายัดไว้ข้างในเลยนี่หว่า แต่ว่าถ้าเป็นทายที่ไม่ได้ปลูกพืชเนี่ย ผมว่าผมควรจะเดินท่อปกติเนาะเพื่อง่ายต่อการ maintenance น่ะเออมันจะได้ดูแบบเห็นลายท่อชัดเจนครับ แต่ว่าไอเนี้ยเอาซ่อนไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมผมจะเดินอะไรผ่านแถวเนี้ยเนาะเออ <laughs> คุยกับตัวเอง ไม่ผมคุยกับท่านผู้ชมนั่นแหละเออช่วยกันแสดงความคิดเห็นได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรือว่าอะไร ผมก็เล่นไปตามภาษาผมนี่แหละ <laughs> เล่นไปแบบบูบูเบเบ้ผมนี่แหละ คือจากประสบการณ์ฮะ การเล่น มามากกว่า ห้าร้อย ชั่วโมงของผม ผมก็ยังไม่คิดว่าผมเก่งหรอก ผมก็เล่นของผมไปนั่นแหละ เล่นเอาฮะ เล่นเอาฮา เออ เล่นเอามัน จนในที่สุดผมก็ไม่คิดนะว่าว่าผมสามารถเล่นแบบ เออ เล่นมาถึงขนาดนี้ได้นะ ผมไม่เคยเล่นจนถึง สามร้อย สามร้อย cycle นะ นี่เป็นครั้งแรกเลย เอ้ย ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แบบ ติดตามชมกันจนมาถึงตอนนี้ได้นะแบบ <laughs> อดทน อดทนรับชมมาได้ขนาดนี้ เอ่อ วาล์วนะฮะ อย่าลืมติดตั้งวาล์วนะ คืออย่างที่บอกครับ ติดไปก่อน ใช้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง อ่า อันนี้ไม่ถูกเนาะ อ่ะ เออ ต้องแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อืม อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ไม่ถึงไง โอเค แผงนี้เรียบร้อย อ่า นี่ติดวาล์ว ติดวาล์ว อ่ะ กด เอาใหม่ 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 เออ เดินวาล์วมา อ่ะ กดผิดอีกแล้ว คือต้องขออภัยครับ ผม ผมไม่สบายอยู่ ใช่ ผม จริงๆผมเป็นมาสักพักหนึ่งแล้ว เออ ตรงนี้มัน มัน มันติดตรงนี้ว่ามัน มันโดนไอ้เนี่ย เออ โดน โดนไอ้เนี่ย เดี๋ยว อันนี้คงต้องจ่ายตรงครับ เอ่อ ถ้างั้นผมจะต้องแบบนี้เนาะ แล้วก็ตั้งวาล์วก่อนดีกว่า <laughs> บอกว่าตั้งวาล์วแล้วนะ <laughs> ไม่เข้าหมวดอะไรเนี่ย นี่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 อ่า เออ ใช่ แล้วก็ เออ เข้านี่นะ แล้วก็นี่ อ่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ย เอารีบออกอีกแล้ว เออ แล้วก็ <laughs> เข้า automation ทำไม อืม วาล์ว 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 จริงๆต้องอ่านว่าเป็นวาล์วนะครับ เพราะว่าตัว ตัว V เนี่ยเขาออกเสียงเป็น V นะ ไม่ใช่ตัว ตัว V นะ เออ ไหนๆก็ถือ ถือวาล์วแล้วก็นี่อะไรกันนะ ควรมีตรงนี้ด้วยไหมเนี่ย ไอ้ปรับอากาศตรงเนี้ย เนี่ยเนาะ ใช่ไหม หรือไม่ต้องมี ไม่ต้องอ่ะ เออ เออ ห้องนี้คงจะต้องโละไอ้นี่ออกอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ เออ โละก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยเดิน ไม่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 ในในเดี๋ยว เดี๋ยวเอลี่เขาจะมาทำด้วยความรวดเร็วอ่ะ ผมก็โละแล้วก็สร้างไปเลย ป๊าบก็ให้ ปึ๊บก็ให้ อ่า ผม ต้องใช้เป็น transfer ฝั่งนี้ มา มา มาฝั่งนี้เนาะ ใช้ห้องปั๊มเป็น transfer มา ถ้างั้นก็ควรจะมีจ่ายอากาศด้วย เอ่อ ตรงนี้ได้มา ต้องติดวาล์วก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวมา เออ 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 <laughs> เมาส์มัน เมาส์มันลื่นเนี่ย มานี้แล้วกัน เออ ประมาณนี้อ่ะ นี่ฮะ แล้วก็ไอ้นี่ก็มาทางนี้ต่อเนาะ มาเข้าทางนี้ แล้วก็ต่อลงนี้ ก็มา มานี่ แล้วก็ต่อลงนี้ นี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่เคยธรรมดาแต่บอกเลย วางได้ไหม วางได้พอดีเลย ก็จะเป็นห้อง ห้อง ห้อง ห้องปั๊มอ่ะ เออ นั่นแหละ ห้องปั๊มที่ดูวุ่นวาย ไปหน่อย โอ้ เรา เรามาถึงตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถ้างั้นก็ต้องมา มาทางนี้ครับ แล้วก็วกลงแบบเดิมเนาะ มาตั้งปั๊มแบบนี้ แล้วก็ เออ ไม่ใช่ตั้งปั๊มดิ ตั้งท่ออากาศฮะ มาทางนี้ แล้วก็ เออ เลี้ยวออกมาทางนี้ อืม เจ้าห้องนี้เนี่ย คงจะต้องเป็นวาล์วแบบนี้ แล้วก็ต่อแบบนี้ เออ เดินท่อต่อกัน อ่า อันนี้ได้นะ โอเค แล้วก็ <laughs> ใส่วาล์วเหมือนเดิม เออ ไม่ได้อะ มันติด มันติดไอ้ ไอ้ตัว shut off ตัวเนี้ย ถ้างั้นมาตั้งวาล์วฝั่งนี้ก็ได้เนาะ เออ ดู ดูอ้อมดีอะ แต่ว่ามันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ อ่า ผมติดด้าน งั้นวาล์วเนี่ยต้องเป็นคนละด้านกัน <laughs> วาล์ว วาล์วต้องเป็น เป็นด้านนี้แหละ ดู ดูวุ่นวายนะห้องเนี่ย อ่ะ อันนี้ cancel ไป อืม ก็เหลือวางวาล์วไว้ อีกสองอันนะนะนี่อ่านี่ติดนี่ลืมลืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเอลีเขาก็จะมาวิ่งมาทำเองอะแบบวิ่งมากระดึกกระดึกกระดึกมาทำเลย ผมจะต้องแบ่งปั๊มสูบอากาศเนี่ยเป็นสองชุด ชุดหนึ่งจ่ายให้ที่นี่แหละ แล้วก็อีกชุดหนึ่งต้องไปจ่ายที่นู่นเนาะในที่สุดสติงกี้เขาก็มา มาเช็ดไอ้ที่เราสั่งให้คนอื่นเขาเช็ดไว้ตั้งนานแล้วนะตั้งสามชาติเนี่ย <laughs> เอาหมายถึงสาม part ฮะสามชาตินานเกินไป อืม ตอนนี้มีม่าเขาก็เนี่ยฮะเขาทำสำเร็จแล้วนะ <laughs> เนี่ย Sweepy Dog เนี่ยคือน้องจะเป็นหุ่นที่เก็บกวาดถูพื้นนะเนาะซึ่งจุดที่จะเอาน้องไปวางไว้เนี่ยยังคิดไม่ออกครับ คือตอนนี้มันมันมันรกไปหมดเลย <laughs> มันไม่มีที่ไม่มีที่ใช้อ่ะ แต่ถามว่าถ้าจะเหมาะ กับตรงไหนเนี่ย ผมแนะนำเป็นห้องนี้ครับ ห้องที่ปริ้นเนี่ย printing pot เนี่ย เพราะว่าเรามีอะไรเนี่ย มันก็จะแบบมาวางบนพื้นใช่ไหมเออ พอวางปุ๊บน้องก็จะออกมาแบบงึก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 มาเก็บ แล้วก็ เราก็ต้องมาดีดเออมาจับใส่จาก store น้องมาใส่ store ข้างบนอีกทีหนึ่ง เออแต่ว่ามันยังไม่มีประโยชน์ตอนนี้นะ อีกจุดหนึ่งที่มิม่าเขาทำสำเร็จครับ เออไม่ใช่ <laughs> เอลี่ทำสำเร็จอะมิม่าอะไรเราคือตัว Metal Refinery ครับ คือเอาไว้ทำ metal เลยนะ จริงๆทำเสร็จก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าผมลืมเปิดให้ดู ก็จะเป็นเนี่ยฮะ พวก metal tile เออแล้วก็จะมีที่เป็นของ Rocketry เนาะ เออไปไหนแล้วล่ะ เออมันมันไม่โชว์ละเออประมาณนี้แหละ เออ เออเห็นไหนก็ไหนมาวางสิ่งนี้ไว้ละกันนะ <laughs> สุสานนะสุสานของผองเพื่อน <laughs> คือจำนวนเนี่ยฮะคือจำนวนที่เราสูญเสียไปจริงๆเลยนะ ดูที่เราแบบที่ที่เขายอมสละชีวิตเพื่อให้ colony นี้เดินต่อไปเนี่ยเออหก dupe เลยอะคือนั่นแหละครับกำแพงเมืองอันนั้นเนี่ยสร้างไม่เสร็จภายในวันเดียวหรอก มันคือการเสียสละนะ แต่อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมอย่าทำตามนะ <laughs> มันดูโหดร้ายมากเลยอ่ะมาอัปเดตท่อลมที่นี่ดีกว่า เป็นอย่างที่คาดครับ เอลลี่เขาก็ทำกระจึกกระจึกกระจึกของเขาไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยก็ก็ทำไปเยอะเยอะเหมือนกันนะ ไม่ไม่ได้น้อยๆนะ เออจะมีบางส่วนที่ผมเผลอสร้างเป็นแบบท่อธรรมดาไปเนาะ ไม่เป็นไรก็ถ้ามันพังก็ค่อยเปลี่ยนแล้วกัน โอ้ เป้ยเขาวนกลับมาครับ อาชคานด้วยเนาะ คือสองสองรูปคนเนี้ยเขาเขาเคยมาแหละ แล้วก็เขาก็ได้ตุยนิเย่ไป <laughs> เฮ้ย เป้ยนี่เหมาะมากเลยนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบหายใจมากกว่าเดิมอ่ะแต่เขาไม่เป็น food food poisoning นะ แล้วก็เขามี skill hard digging ด้วย คือเขาแข็งแกร่งมากเลย เนี่ยดูดิ เออ ผมว่าคุ้มคุ้มเอาเป้ยมาคุ้ม แต่ว่าต้องมาที่ทุนเดียนนะ <laughs> คือ คือ คือเป้ยเนี่ย อันเนี้ยรอบที่สามนะ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยรอบแรกครับ <laughs> รอบแรก <laughs> รอบรอบที่สองอะน่าจะอยู่น่าจะอยู่แถวเนี้ยเออหรือหรือหรือแถวแถวแถวไหนสักแถวนึงนั่นแหละโอเคอันนี้อันนี้เป็นรอบที่สามฮะที่แบบเขาเขา reselection กับ reselection กลับมาคือเกิดใหม่ณโลกเดิมเออ <laughs> น่าสงสารเนาะ คือผมนี่แบบแบบเป็นคนที่ใจไม้ใจใจเขาเรียกใจไม้ไส้ระกำมากอ่ะเออ อ่ะเอาบวก supply ไปอีกคือเขาจะแข็งแกร่งมากสติงกี้เนี่ยเออไม่อะยังไม่อัพมีมากก็แบบเออก็จะไม่เครียดแล้วเนาะดีมากเลยเนลนี่แบบสุดอะนี่เลยนี่อาร์มาสดิกกิ้งแล้วก็ใส่หมวกแดงครับเขาเป็นผู้สืบทอดของโทวาโดเออผมหมายถึงทาวาโดหรือหรือโทวาโดเออนั่นแหละผมเรียกทั้งสองอย่างนะนี่แล้วก็มีสี่ dupe ผมจะเอามีห้า dupe นั่นแหละเพราะว่ามีม่าเราทำอาหารได้เอ่อหมายถึงหมายถึงทำฟาร์มได้ได้พอดีอ่ะดีเลยแหละแล้วก็เออผมควรมันก็เป็นหกแล้วนี่ทำไมเขาไม่มาทำเลยก็หกต่อไปสิใช่ไหมอ่าแล้วก็สั่งให้ปลูกไปเลยแล้วกันให้มันเป็นแบบโตเป็นขั้นบันไดเอ้ยไอโซเลตไทยเนี่ยก็เป็นหกแล้วก็ไม่มาทำเนาะอย่างว่าแหละไอไอนั่นแหละไอ <laughs> เนลอ่ะเออจำชื่อไม่ได้เนลเนี่ยเขาไม่ค่อยว่างอ่ะคือแบบมีงานเยอะแต่ตอนนี้เราได้เป้ยมาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับอืมตอนนี้ไม่มีใครมาใช้ห้องนี้เลยผมผมปิดสวิตช์แล้วกันเนาะมันมันเปลืองไฟอ่ะให้ให้ให้เขาไปใช้แบบกับไอ้ชุดเนี้ยกับชุดเนี้ยดีกว่าเอาจริงๆท่อเราซ่อมแล้วเนี่ยผมให้เขาเอาน้ำมาเลยมาหมายถึงน้ำมันนะนะเออนี่ไงเห็นไหมได้ได้ได้น้ำดีกับน้ำมันมาในที่สุดที่นี่อาเจก็หมดแล้วครับเกลี้ยงเลยนะศูนย์กิโลกรัมเลยคือมันจบแล้วอะจริงๆตอนนี้ผมก็นับเวลาถอยหลังอากาศหมดแล้วก็ร้อน <laughs> เรามีเวลาอีกอีกเท่าไหร่เนี่ยกว่าออกซิเจนตรงนี้จะหมดเนี่ยดูเดี๋ยวชุดเนี่ยผมว่าอีกไม่นานแน่ๆเลยอะตอนนี้อาหารเรามีเยอะแล้วผมปรับให้เหลือหกแล้วกันเนาะเขาจะได้แบบเอ่อไปทำอย่างอื่นเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยผมว่าอยู่ได้ไม่นานว่ะต้องเร่งอ่ะจริงๆเร่งเร่งแบบเร่งเลยเร่งอะไรเร่งไอ้ฝั่งเนี่ย <laughs> โอเคเรามีสี่คนละ <laughs> ผมจะปรับให้ให้เนลเสียมาเป็น digging กับไอ้ building ไปเลยนะ แล้วก็ให้เป้ยเป็น support ไปครับ นี่นี่เรามีน้ำเย็นไปจ่ายแล้วนี่ตรงเนี้ยแสดงว่ามีคนวิ่งมาปั่นไอ้นี่แป๊บหนึ่งเนาะเออไปลดอุณหภูมิสักหน่อยนึง สักน้อยหนึ่ง สักกระจึงหนึ่งอ่ะเอาอีกแกเอาอีกแกมาลีมาลีเธอทำแก๊สด้วยแล้วฉันอุตส่าห์เอามีม่าไปไว้ที่นู่น <laughs> มันจะอยู่ไม่ได้เอาดาเอ๊ะจริงๆไอ้ห้องที่เป็นฟาร์มไทยเนี่ยผมว่ามันมัน มัน มันจะต้องโละทิ้งภายภาคหน้าแน่ๆเลยแต่ว่ายังไม่โละแล้วกันเนาะเพราะว่าเผื่อเราปรับอากาศได้อะมันก็จะได้ปลูกได้ไงทีนี้เราก็จะได้เป็นแบบมีสอง colony อย่างชัดเจน ถามว่าเลือกที่นี่ไหมไม่ที่นี่เอาไว้สูบน้ำมันครับเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันสุลต่านเท่านั้นที่เนี่ยผลิตน้ำมันแล้วก็เออไม่สิมันเอาไว้ผลิตน้ำด้วยนี่หว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะในอนาคตน่ะผมไม่จำเป็นต้องส่งไปที่นู่นแล้วเนาะผมสามารถนำมันมากรองก็ใช้เป็นน้ำดีได้เลยนะอ๋อเพราะว่าผมยังไม่มีใครมาเปิดวาล์วตรงนี้หรอกเหรออ่างั้นต้องมาม็อบตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยม็อบเอาน้ำมันออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยสั่งอันนี้เป็นก้าวแบบไวๆให้มาให้มาเปิดวาล์วแบบไวๆเป็นสติงกี้กับเป้ยครับที่มาทำหน้าที่ม็อบเอ่อมีมาด้วยคือคือ duplicant สามตัวมาช่วยกันม็อบน้ำมันกับน้ำเนาะดีมากดีมากดีมากเยี่ยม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 สุดยอดไปเลยหนาวเหรอโอ้ศูนย์องศาเลยนะเอาล่ะเท่านี้ก็ม็อบเสร็จแล้วผมก็มาสั่งให้เขามาเปิดวาล์วแบบไวๆนะก็คือเป็นเก้าไปอ่าตัวนี้เป็น cold damage อยู่เหรอเพราะอะไรอ่ะ ต้องเป็น isolate pipe เหรอใช่ไหมผมผมก็นึกว่าไอตัว radiant radiant pipe เนี่ยมันจะทนกว่า isolate pipe นะอืม thermally reactive อันนี้เอาไว้ทำแลกเปลี่ยนความร้อนก็ไม่มีอ่ะงั้นเปลี่ยนเป็น isolate pipe ธรรมดาดูแล้วกันเนาะเอ่อบวกที่มันบวกเป็น slow heating เอ่อ overheat temperate ไหมไม่อ่ะคือเนี่ยตัวนี้น้ำรั่วแล้วอ่ะต้องปรับเนาะเออผมตัดไฟตรงนี้ก่อนแล้วก็ cancel ชุดนี้ทิ้งไปแล้วก็ใช้เป็น isolate pipe ไปเพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมก็เป็น isolate pipe เนาะอืมก็เป็นแบบนี้เลยเนาะไล่มาโอเคนี่ก็มานี่นี่นี่อืมอ่ะ <laughs> อ่ะจนถึงนี่แล้วกันแล้วก็เออปรับเป็นหกเหรอเจ็ดแล้วกันนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาเอาแบบไวๆอ่าประตูในห้าเหมือนเดิมแล้วก็ ที่นี่เขาก็บอกว่ามี meteor shower เหมือนเดิมนะอยากให้ตกมาเป็นอาเจอร์ <laughs> อาเจอะได้ไหมตกมาเป็นก้อนพืช <laughs> มันหมดแล้วส่วนท่อลมพวกนี้ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าเราขาด stinky แน่ๆเลยแกไนท์ที่เนี่ยมีเยอะปะผมก็ลืมดูนะแกไนท์แกไนท์แกไนท์หรือว่าแกนิตนะ <laughs> แกไนท์หรือแกนิตก็มีนะเนี่ยก็เยอะอยู่นะสองร้อยสิบห้ากิโลเอ้ยสองร้อยสิบห้าตันคือเอลิเขาแค่ไม่ว่างทำเฉยครับเพราะว่ามันเยอะนะมันเยอะมากเลยนะแต่เขาก็ทำได้นะนี่นี่นี่ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันก็นับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆโอเคซ่อมเสร็จแล้วผมเปิดไฟเหมือนเดิมอืมก็ยังไม่มีใครมา มาปรับวาล์วนะ ยังอีกเลย เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่จะมาหมุนนะต่อไปก็ทำอะไรดีอีกนะนี่ไงนี่นี่ทำอันนี้แล้วกันมันจะเป็นเครื่องทรีทเมนต์ครับเข้าไปแล้วก็รักษาเลยนะหายเลย <laughs> แล้วก็เป็นอ่างน้ำนะ hot tub เออแล้วก็เป็น radiation sensor